สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาจ้ะ มื้อนี้อี่แหล่น้อยคือเก่าจ้ะ สวัสดีมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ยามแลงเนาะจ้ะเนาะ มื้อเข้ากะ ง่วงง่วงจ้ะพี่น้อง เข้ากะกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศหน้าบ้านอี่แหล่น้อยจ้ะ มื้อนี้อี่แหล่น้อยก็มายืนแพ้แว่รอรถ รอเข้ากะคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ จ้า สวัสดียามแลง สวัสดีมื้อทำงาน สวัสดี ยามแลงบรรยากาศเย็นๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ มื้อนี้อี่แหล่น้อยก็มายืนแพ้แว่รอรถคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศหน้าหอ บรรยากาศที่พัก หน้าที่พักของอี่แหล่น้อยจ้ะ จ้า ฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็เกี่ยวข้าวออกหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะ แปลนเอิดเติดจ้ะ